สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะ พอดีเมื่อคืนนี้แอดมินฝัน แต่ก่อนอื่น แนะนำตัวก่อนนะคะ เป็นแอดมินห้องหวยเด็ดไร้สาระนะคะ ชื่อเล่นชื่อมะปราง อายุ 37 เดี๋ยวทุกคนคือว่าทำไมต้องบอกอายุ คือเราก็เรียก ไม่ถูกว่าจะเรียกพี่เรียกน้องเรียกอะไรดี ไม่ต้องเรียกแอดมินก็ได้ค่ะ เรียกมะปรางเฉยๆก็ได้นะคะ พอดีเมื่อวานเนี้ยฝัน ที่เล่าไปเมื่อคืนเนี้ย ฝันว่าไปศาลแม่ตะเคียนแล้วก็ ไปเจอเรือแม่ตะเคียนนะคะเป็นไม้แม่ตะเคียนแต่ว่าเป็นรูปเรือ แล้วก็เขาขึ้นเป็นเลขเลย ในฝันเนี้ยขนเนี่ยลุกหมดเลย ลุกทั้งตัวเลย เห็นเลข139กับ169แล้วเมื่อวานเนี้ยหวยฮานอยมันออก931เมื่อคืนก็เลย สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ อธิษฐานบอกว่าขอเลข3ตัว ฮานอยก็ได้หวยรัฐบาลก็ได้หรือให้ฮานอยก่อนก็ได้ หวยรัฐบาลค่อยเป็นวันพรุ่งนี้ก็ได้คือใน ที่เราอธิษฐานขอนะ เมื่อคืนก็ฝันว่าหวยฮานอยออก841แล้วก็ฝันว่ามีผู้ติดตามช่อง YouTube เนี่ย500กว่าคนแต่จำไม่ได้2ตัวท้ายมันรู้แต่ว่า5อะไรสักอย่างหนึ่ง500กว่าคนอะ แล้วทีนี้แอดมินก็มานั่งคิดมันไม่ได้อยู่ในหัวเลยนะ841อะ เพราะว่าที่แอดมินคำนวณได้เมื่อวานที่ลงไปอะแอดมินคำนวณได้40 3ตัวคือ940เสร็จแล้ว แอดมินก็เอาไปเล่าในกลุ่มหวยความฝันเมื่อเช้าเนี่ยแล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่า ออกไปแล้วเมื่อวานไอ้841อะไรเนี่ยนะ แอดมินก็ ออกอะไรเมื่อวานออก91 931ก็เลยเข้าไปดูผลย้อนหลัง อ๋อตัวพิเศษเมื่อวานออก184แล้วก็ตัว VIP ออก640วันนี้แอดมินก็เลยคิดว่าน่าจะเป็น4041เพราะเมื่อวานเนี้ยตัว VIP มันก็เป็น4ตัว พิเศษก็มี4แอดมินว่าหวยตัวเก่าของพวก VIP หรือไม่ก็ตัวพิเศษน่าจะออกตัวธรรมดา เพราะว่าเลขตัวนี้มันไม่ได้อยู่ในฝันไม่ได้อยู่ในหัวเราเลยไอ้841ถ้าแม่ตะเคียนท่านให้จริง ท่านมาให้แอดมินมาดลบันดาลให้แอดมินถูก เดี๋ยววันนี้แอดมินจะลองซื้อสัก10 บาท20 บาทดู ปกติ ช่วงนี้จะหยุดซื้อหวยแล้วไม่ได้ซื้อเพราะว่าจะเก็งหวยรัฐบาล จะเก็บไว้แทงหวยรัฐบาล แต่เมื่อวานเนี่ยเสียดายพลาด ฝันแล้วไม่ได้ซื้อวันนี้ก็เลยว่าจะซื้อ10 บาท20 บาทดู ก็ฝากตัวเลขด้วยนะคะ841แอดมินฝันเนาะถ้าใครชอบ ก็ซื้อตาม5 บาท10 บาทแล้วแต่นะคะ ดวงใครดวงมันอันนี้มาเล่าให้ฟัง ค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ